เพื่อนๆเราอยู่กับวันซ้อมของวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ เฮ้ยมันมีความแปลกว่ะทุกคน ในงานแต่งงานงานหนึ่งที่จะมีคู่รักหนึ่งคู่จริงๆใช่ปะเจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่มันไม่ใช่ขนาดนั้นเว้ย คือมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่พอ แล้วก็มี คนที่ เป็นคนที่เจ้าบ่าวเคยรัก คนที่หนึ่ง คนที่เจ้าบ่าวเคยรักท้องคนที่สองและคนที่สามคือ LGBT ที่เจ้าบ่าวเคยรักเว้ยคราวนี้ความอลมนอลวันมันจะเกิดขึ้นยังไงก็ต้องไปคอยดูกันนะทุกคน คือแค่ดูรอบที่เขาซ้อม ก็รู้สึกว่ามันว้าวมากๆเลยเว้ยทุกคน คือมันแบบเฮ้ยยังไงล่ะ แล้วตกลงเจ้าบ่าวยังไง แล้วเจ้าบ่าวคือเจมมาสเว้ยทุกคน แล้วคนที่เล่นเป็นเจ้าสาว เฮ้ย คนนี้มาใหม่ แต่ดีร้องเพลงดีมาก เพราะมาก เดี๋ยวต้องมาคอยดูกันนะครับ เดี๋ยวคอยมาดูกันนะทุกคน คือฉากดิฉากสวยมาก เดี๋ยวมาคอยดูกันว่าเขาจะสรวลขนาดไหนนะ
อยากรู้อะไรครับ เจ้าบ่าวว่าไงฮะ เจ้าบ่าวมีอะไรพูดกับ